สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งบักเขียบนะครับ บักเขียบแถวๆ หลายๆ คนก็คงสิเริ่มออกผลผลิตกันแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็บ่แม่น สำหรับบักเขียบเขามันสินค้าที่สำหรับขายนะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ให้ยายกินนั่นล่ะ <coughs> เพราะว่าเราผู้เฒ่าเนาะ คันกินข้าวกับ ผู้เฒ่าคันกินข้าวกับอันผลไม้ ยามบักม่วงก็กินข้าวกับม่วง ยามบักเขียบก็กินข้าวกับบักเขียบคือเก่านะครับ การโชคดีอย่างที่นาผมนี่มันสิเป็นแบบมีหลายหุ่นเลย มันสิเกิดหลายหุ่นนะครับ บักเขียบ หมู่เป็นดอกก็น้อยๆ ก็มี หมู่สุกแล้วก็มีจั่งซี้ล่ะนะครับ ก็คือ ก็เลยทำให้ยายเราได้กินโดนเติบอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าอะครับ วิถีชาวบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าแต่ละช่วงแต่ละระยะเวลาของช่วงชีวิตของคนอีสานเนี่ย มันเกิดอิหยังขึ้นแน่ครับ เนื้อหาสาระอิหยังก็บ่ชัดเจนปานใดดอกนะครับ เน้นไปทางวิถีซะหลายกว่านะครับ